กับยาย
มีตากับยายเลี้ยงจระเข้ไปตัวนึงตัวเล็ก
ไม่
ก็เขาได้มาจากเป็นไข่เลย
ได้ไข่ก่อน
ๆเอาได้ไข่มา
ได้ไข่มาพอโตขึ้นโตขึ้นปั๊บก็ให้อาหารมากินให้อาหารกินบางวันตายายไม่มีอะไรมันกินตายายเลย
ครับ ตายาย
พอกินตายายเสร็จแล้ว
ออกอาละวาด
ออกอาละวาดแหกกงไปกินคนนู้นทุกวันเลยมันกินทุกวันเขาเรียกว่ากินแต่ละวันกินแต่ละวัน
ก็เลยคนเลยโอ้ยนี่ตะละวันมันกินตะละวันตะละวันก็กลายมาเป็นชาละวัน
เรื่องมันจบแค่นั้น
ครับ
แต่ว่า
รัชกาลที่สองมาแต่งต่อ
ได้นำมาประพันธ์
เป็น มีตะเภาแก้วตะเภาทองลงไปอาบน้ำ
มีเจ้าเมืองพิจิตรมา
เจ้าเมืองพิจิตรชาละวันคาบตะเภาทองลงไป
ไปแล้วก็มีทอง
ไกลทองมาช่วยไกลทองนี่แบบว่าจุดเทียนระเบิดถ้ำ
ระเบิดน้ำไกลทองผู้พองพัก
พัก
จากสำนักวัดลิงขบ
ลิงขบมา
เรียนมนต์จนเจนจบคบคาถาบดามีเทียนระเบิดน้ำนี่เทียนระเบิดน้ำพร้อมด้วยหอกสัตโลหะ
ถ้า หอกไม่มีครับ
หอก
อ๋อหอกคือ
เฮ้ย เฮ้ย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 
นี่นี่
เฮ้ยเฮ้ย
นี่นี่นี่
นี่
เป็นไงไก่ทองเดี๋ยวนี้แต่งตัวทันสมัยนะไก่ทองเนี่ย
ครับผม
ไม่ธรรมดานี่เป็นไงใคร
โอ้โห
มองให้ดีนี่คือไก่ทองไม่ใช่ตะเยานะ ไม่ใช่ตะเยาโชยเข้นะ
แต่ยาวอยู่สมุทรปราการ
แต่ว่าถ้าไก่ทองแบบโก้นี่นะชาละวันอย่างนี้ไม่เหมาะหรอกเพราะ
เป็นไง
ไม่เหมาะ
ว่าศักดิ์ศรีมันคนละ อันนี้มันด้อยไป
อ๋อ
อย่างโก้นี่ต้องแบบว่าใหญ่ๆเลย
อันนี้เป็นคนละเวอร์ชัน
ไอ้ด่างเกยชัยระดับนั้นไป
อ๋อต้องมี
ตัวนี้ไม่เอาตัวนี้ไม่เอาไม่ได้
โอเค
ตัวใหญ่นิดนึง
ไม่ได้อย่างโก้ไม่ได้
ไอ้ด่างเกยชายนี่ก็ใหญ่นะ
ครับผม
โก้ต้องเอาแบบว่าคือให้มันสมศักดิ์ศรีกันอะนะ
มา จะ
อันนี้คือไก่ทองจะต้องมีแบบนี้
แล้วก็มีเทียนระเบิดน้ำ
แล้วก็มี เทียนระเบิดน้ำไก่ทองต้องมีเทียนระเบิดน้ำถือไว้
ครับผม
ว้าย
แล้ว
แล้วโซ่แส้กุญแจมืออันนี้ของใคร
ไอเทียนนะขอไอโก้ไอโซ่แทรกกุญแจมือนะผม
ไอ้บ้า
อะไร
มาดูของกิน
ของกินของกินของกิน
มีมะม่วงฟ้าลั่นมะม่วงเพชรบ้านลาด
มะม่วงฟ้าลั่น
อันนี้ที่เด่นกว่าจังหวัดอื่นในประเทศไทย
เพราะว่า
นอกฤดูเขาจะมาก่อนใครเลย
ออกก่อนฤดูกาลเลย
กุมภามีนาเมษานี่มาแล้ว
3 เดือนที่ได้กินแล้วปกติมันจะต้องกินเดือน5 เดือน6นู่นนี่ครับหนูขอนำเสนอ
ครับ
อะไรครับ
ขนุนชื่อขนุนชื่อว่าขนุนตะเภาแก้ว
ใบนี้แน่นอน
เนื้อสีเหลืองหนาหวานกรอบ
เดี๋ยวทำไมมันชื่อขนุนตะเภาแก้ว
ครับ
อ้าวก็มันเหมือนตะเภาแก้วก็แบบรสชาติแบบนุ่มนวลเลย
ตะเภาแก้วเนี่ยอ้วนล่ำหนาตึบอย่างนี้
แล้วหนาแบบกรอบ
รู้ได้ไงเคยเห็นตะเภาแก้วกันเหรอ
นี่ไก่ทองเคยซอยมาแล้ว
นี่เขาก็เลยตั้งจะเป็นขนุนที่อร่อยมากนี่ดูเนื้อขนุน
ไปได้กันตอนไหนวะ อ๋อ
โอ้โห
ครับ
นี่
หนา
เนื้อหนามาก
คือ
ขนุนนี่ถือว่าเป็นพืชมงคลด้วยนะ
ครับทำไมครับ
เอาไปปลูกไว้หลังบ้าน
คือให้หนุนดวงหนุนโชคชะตาหนุนให้รวย
หนุนเนื้อ ข้างหน้าบ้านให้ปลูกต้นมะยมมีคนนิยมชมชอบ
ทำไมเพราะอะไร อ๋อ
ครับผม
หนูเอาไปขนมไปปลูก
ครับผม
ใต้ถุนบ้านตอนนี้แม่นอนอย่างเงี้ย
เอาทำไมอ่ะเอาทำไมอ่ะ
ขนุนมันหนุน
อันนี้คือคร่าวๆของประวัติของจังหวัดพิจิตร
ครับ
ครับ
จังหวัดพิจิตรครับ
ครับผม
และนี่คือสงคราม
สงครามข้าม
ข้ามสังเวียน
ข้ามสังเวียน
สังเวียน
กลับมาสู่กิ๊กดู๋สงครามเพลงนะครับ ก็ผ่านยกแรกกันไปแล้วนะครับระหว่าง
เป็นการปะทะกันระหว่างพิจิตรกับกาฬสินธุ์นะครับ
ครับ ห้วยเม็กกาฬสินธุ์นะฮะน้องมาฟังคะแนนคุณอาร์มกันก่อนนะครับ
กันครับ
คุณอาร์มจากจังหวัดพิจิตรนะครับ คะแนนที่ได้คือ โอ้ 920 คะแนนครับ
โอ้เยอะครับ เยอะเลย
920 คะแนน
มี920ฝั่งเรามีอยู่แล้ว
50
50ไฟแนนซ์ลองเอา920ลบ50เหลือ
870ค่ะ
870คิดว่าไหวไหม870อ้าวมาดูกรรมการครับและคะแนนของน้องดาจากห้วยเม็กคือ
โอ้โห
875คะแนน
875 นะฮะ รวมของเดิม 50 คะแนนนะครับ ตอนนี้ก็มี 925 คะแนนครับ
โอ้ กลับมา
ตีตื้นกันมาได้
เกือบเสมอ
เกือบเสมอ เอาโอเคตอนนี้นำ5คะแนนนี่
โอ้ เหมือนไม่นำแล้วล่ะ
เหมือนไม่นำแล้วเหมือนเสมอแล้วล่ะตอนนี้นะฮะอ่ะ
อ้าวเป็นผลงานที่ดีทั้งคู่ครับขอบคุณครับน้องดาครับขอบคุณครับคุณอามครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณแดนและคุณอาร์มนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ทีนี้ต้องเป็นฝั่งคุณแล้วเนาะ
ฟังผมลูกสาวครับ อายุเท่าลูกผมเป๊ะเลยเกิดปีเดียวกันเลย
เจนจ๋าขอเสียงเจนจ๋าหน่อยสิ
เจนจ๋าไหวไหม อ้าวเจนจ๋าคะสวัสดีค่ะเมื่อกี้ไอคอแคกคอแคกเป็นไรคะลูกไอเมื่อกี้
สวัสดีค่ะ เป็นโรคภูมิแพ้ค่ะ
เป็นโรคภูมิแพ้แพ้อะไรคะ
แพ้ฝุ่น
อย่าบอกว่าแพ้พิจิตรนะ แพ้ฝุ่นนะโอเค อ้าวเป็นภูมิแพ้มาดู8แผ่นป้ายที่น้องเจนจ๋าจะต้องเจอว่าจะเจอเพลงอะไรนะครับ กาฬสินธุ์ครับเรื่องอะไรครับ อะไรครับ
สายไฟยูไนเต็ดค่ะ
สายไฟยูไนเต็ด ขอให้เจอเพลงที่ถนัดนะคะ โอ้โหมาแล้วครับพุ่มพวงดวงจันทร์ครับพุ่มพวงเคยหัดไหมคะ
เคยค่ะ
เคยนะคะอ้าวมาฟังเพลงนัดพบหน้าอำเภอนะครับเพลงของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีจากน้องเจนจ๋าจากกาฬสินธุ์ครับเชิญ
สวัสดีค่ะ อำเภอห้วยเม็กอยู่ไหนคะ ความรักความรักเจ้าค่ะจู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัวเพียงพบหน้าตาสบตาทำไมรักมาเข้าตามืดมัวมองอะไรเขาดีไปทั่วดูจิตใจวิวไว้เต้นรัวกงจากดอกบัวคิดกลัวเสียเมื่อไร คอยเวลาเข้ามายิ้มให้ อยากให้เขาเข้ามาใกล้ๆกระซิบอะไรที่ใจนั้นเจอ ฝากเพลงลอยลมมาหาผู้หอบรักมาจ้องตาเสนอ ผู้ชายหล่อเหลาคนนั้นบังเอิญพบกันที่หน้าอำเภอ เธอคงจำมาฉันได้นะเธอ คนที่เธอจ้องตาจนเกอเธอแอบเสนอรักไว้ที่สายตาเธอฟังเพลงแล้วจงทราบว่า ผู้ที่เธอนั้นเคยจ้องหน้าอยากนัดสบตาอีกครั้งที่หน้า อำเภอ ฝากเพลงลอยลมมาหาผู้หอบรักมาจ้องตาเสนอ ผู้ชายหล่อเหลาคนนั้นบังเอิญพบกันที่หน้าอำเภอ เธอคงจำมาฉันได้นะเธอ คนที่เธอจ้องตาจนเกอเธอแอบเสนอรักไว้ที่สายตาเธอฟังเพลงแล้วจงทราบว่า ผู้ที่เธอนั้นเคยจ้องหน้าอยากนัดสบตาอีกครั้งที่หน้า อำเภอ ขอบคุณค่ะ
โอเค
หนึ่งในผู้เข้าแข่งขันที่อายุน้อยมาฟังกรรมการซิว่าลุงลุงป้าป้าจะว่าอย่างไรนะครับ
เอาที่ลุงแอดก่อนได้ไหมฮะ
ต้องถือว่าชื่นชมเลยนะครับว่าน้องเจนจ๋านะครับ
ครับ
ค่ะ
มีโรคภูมิแพ้แต่ว่าการแสดงออกไม่ได้มากมายอะไรเพราะอาจจะเป็นผลกระทบกับสุขภาพได้แต่ว่าดูลูกคอดูการหลบไมค์ มีจังหวะหลบไมค์ทำได้เก่งเหมือนมีประสบการณ์มากลูกคอดีชอบมาก
เดี๋ยวฟังพี่คนหนึ่งเป็นอาจารย์ที่เปิดโรงเรียนสอนร้องเพลงแล้วก็จะปิดแล้วนะฮะรีบไปเรียน
ยัง
เพิ่งเปิดนะฮะ
เพิ่งเปิด
ครับครับ
น้องเจนจ๋า
สมมติไปเป็นลูกศิษย์
เป็นหลานของอาเจนพบป่ะครับ
น้องเจนจ๋าเดี๋ยวฟังพี่เจนจัดเขาจะ
แหม ชอบครับเสียงเพราะมากนี่ผมเพิ่งรู้นะฮะว่าจริง ๆ แล้วถ้าเต้น moonwalk เนี่ยเขาเป็นต้นตำรับนะฮะ นี่คือท่าย่ำดวงจันทร์ค่อยๆย่ำ
ผู้ชายหล่อเราคนนั้น
จะทับเด็กแล้ว
ก็มีอย่างนี้ครับเรื่องเสียงดีมาก เรื่องของ pitch ที่การร้องถูกต้องดีมากมีที่อยากแนะนำก็คือว่าเสียงร้องบางทีปล่อยแล้วมีอยากจะเล่นเทคนิคแล้วมันเป็นอั้นเสียงแล้วมันจะเสียงมันจะสไลด์ขึ้นนะฮะมันจะวูบวูบ มันจะวูบวาบนิดหน่อยนะครับแค่นั้นเองนะครับ
นี่หนูเรียนร้องเพลงมาเปล่า
ไม่ได้เรียนค่ะ
โอ้ไม่ได้เรียนนี่ถ้าไปเรียนนี่เลย
ครับ คุณสุครับว่าไงครับ
ค่ะก็อย่างที่พี่ชมพูบอกว่าเสียงน้องก็ดีมากเมื่อกี้ตอนที่ให้ร้องสตริงด้วยอะไรด้วยที่เกริ่นให้ฟังบอกเอ้ยชอบ
อันนี้เรียกว่ามีพรสวรรค์ใช่ไหม
ใช่อันนี้เขามีติดตัวของเขามาเลยถ้าได้เรียนเพิ่มเติมหรือได้ครูดีๆสอนเพิ่มเนี่ยเขาจะเก่งมาก
โอเค
ใจให้
สุนารีนะฮะ
มีอนาคต
ไปลูก
เก่งมากลูกไปพักผ่อนได้แล้ว
พักผ่อนแล้วเดี๋ยวดูฟังผมบ้าง
ครับ
เป็นคุณกุ้งนะฮะ8แผ่นป้ายเลือกมา1เพลงครับอันนี้ดีครับ7-Eleven นะครับเดี๋ยวดูว่าเป็นเพลงของใครนะฮะ7-Eleven เป็นเพลง วอนพ่อตากสินของคุณรุ่งสุริยาร้องได้นะครับคุณครับเคยประกวดร้องเพลงหรืออะไรใดๆไหม
เคยครับผม
ชนะไหม
ชนะครับผม
กี่ครั้งกี่ครั้งโอ้โหเอาแล้วเว้ย
มากมายครับผม
โอ้โห
ครับผม
มากมายครับผม คุณกุ้งพิจิตรครับดนตรีมา
กรุงธนบุรี นามนี้ดังไปทั่วถิ่นสมเด็จพระเจ้าตากสิน ยิ่งใหญ่ป้องไทยเรื่อยมา เกลือกองเกรียงไกร วงเวียนใหญ่ผ่านไปบูชา พระสกนิกรทั่วลา ต่างก็มาขอ พรธนบุรี ยังมีลูกนี้คนหนึ่งเสียใจเสียอย่างสุดซึ้ง หวังพึ่งจึงมาวอนแฟนลูกนี้หายอยู่โรงงานใหญ่จากไปจำจรตามหาทั่วตรอกซอกซอนจากที่นอนไม่หวนมา น้องไปอยู่ไหน รู้ไหมใจพี่จะขาดนั่งรถอุบลโคราชประกาศหวังพบน้องนางขอนแก่นอุดรเมื่อครั้งก่อนที่เราเคยมา ทำข่าวพี่ป้านา บอกไม่มา แล้วตั้งนานธนบุรี ต อนนี้ใจลูกแทบสิ้น หวังพึ่งองค์พ่อตากสิน ให้แฟนคืนถิ่นสงสาร บนพวงมาลัยร้อยพวงใหญ่วางไว้บนพาน7 วันหากไม่กลับบ้านห้องนอนคือสุสาน เรือนตา ขอบคุณมากครับผม
มา ถึงกับขนลุกกันเลยทีเดียว
โอ้โห ลูกเขาเรียกว่าอ้อนเสียวฟัน ไม่จำเป็นนะกุ้งคือน้ำเสียงของหนูนะครับหนูมีทุนเดิมดีอยู่แล้วความเข้าใจในเพลงอารมณ์เพลงได้หมดแต่อย่าอ้อนเกิน มันอ้อนเสียวฟันไป ฟังไปนานๆมันทำให้เกิดความรู้สึกว่า มันเหนื่อยมันต้องนั่งลุ้น มันจะรอดไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโดยองค์รวมเนี่ยเสียงเขาดีนะครับอารมณ์เพลงเขาโอเค
ตั๊กครับเมื่อกี้มีอะไรฮะ
แต่พี่ชอบ
ขอบคุณครับ
พี่ชอบทุกอย่างของกุ้งเลย
ทำไม
เขาออดอ้อนดีเขาเล่นคงเล่นคำอะไรดีเนี่ยชอบมากๆเลยค่ะอย่างอาจารย์อาจจะคิดว่าน้องอาจจะแบบหยอดหรือว่าอาจจะเยอะไปอะไรมากไปแต่พี่ชอบคนเยอะๆชอบ
ขอบคุณครับ
โอเคขอคุณสุนารีนิดนึงเอาเชิญครับ
เขาเก่ง เก่งมากเล่นลูกละเอียดมีโหนลงมาโหนขึ้นไปแต่เขาเก็บได้ทุกเม็ดทุกหน่วยเลยเก็บลูกละเอียดเก่งมากแต่ว่าเอาความเก่งตรงนี้นะลูกนะไปให้มันอยู่ในความพอดีพอดีนะคะเสียงหนูดีมากๆนะคะ
เอาละครับ
เก่งแล้ว นี่สรุปแล้วก็คือว่าให้อยู่ในความพอดีทั้งหมดว่าอย่างนั้น
ช่วงหน้าเราจะกลับมาดูคะแนนกันนะครับว่าระหว่างคุณกุ้งกับน้องเจนจ๋าจะเป็นอย่างไรตอนนี้ไปพบกับ
สงครามข้างสังเวียนครับ